ตอนนั้นที่ได้รู้ว่าตัวเองได้รับทุนเนี่ยคือตกใจมาก ไม่คิดว่าตัวเองจะได้ แล้วก็รู้สึกดีใจมาก ที่บ้านก็รู้สึกดีใจกว่าหนูมากๆเลยค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เกิดมาเขาเลี้ยงดูหนูมาตลอดเลย แล้วก็พาหนูไปนู่นไปนี่ไปนั่น ตอนนี้เขารู้สึกโล่งใจมากๆที่ ในช่วงการขึ้นม.ปลาย แล้วก็การเรียนในระดับมหาวิทยาลัยของหนูเนี่ยมั่นคงมากขึ้นค่ะ ซึ่งเขาก็จะได้ไม่ต้องใช้จ่ายในด้านเรื่องนี้
การศึกษาถือเป็นเรื่องสำคัญของเยาวชนและการพัฒนาประเทศนะคะ แต่ก็ยังมีเยาวชนที่มีทั้งความรู้ความสามารถ แต่ว่าขาดแรงสนับสนุนให้พวกเขาได้ศึกษาต่อค่ะ ด้วยเหตุนี้นั่นเองนะคะ เยาวชนหลายคนเลยไม่ได้เติบโตไปในทิศทางที่ตนเองต้องการ ทุนพระราชทานมทส.จึงเป็นทุนการศึกษาที่เข้ามาเติมเต็มสานฝันให้กับนักเรียนที่มีความประพฤติดี มีความตั้งใจ ได้มีโอกาสได้เดินทางตามฝันของตนเองนั่นเองค่ะ วันนี้ค่ะรายการ Will i am ก็มีตัวอย่างน้องเยาวชนที่ได้รับทุนพระราชทานมทส.จากความตั้งใจภาคเพียรทำให้ได้รับโอกาสเดินทางตามความฝันของน้องค่ะ
เจนญานีแก้วหาญหรือน้องเจน นักเรียนทุนพระราชทานมทส.รุ่นที่ 10 จังหวัดนนทบุรี สาวน้อยที่มีความสามารถที่หลากหลาย อีกทั้งยังเป็นเด็กที่มีใจเป็นจิตอาสาช่วยเหลือผู้อื่นอยู่สม่ำเสมอ ปัจจุบันน้องเจนกำลังศึกษาอยู่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย คณะสัตวแพทยศาสตร์ปีที่ 2 ซึ่งแน่นอนว่าน้องเจนมีความใฝ่ฝันที่อยากจะเป็นสัตวแพทย์นั่นเอง
สัตวแพทย์เนี่ยเป็นอาชีพที่ท้าทายมาก คือเราจะไม่ได้เจอแค่แมวแค่สุนัขค่ะ เรายังเจอสัตว์อื่น เช่น เป็นกระบือ เป็นวัว เป็นสุกรให้เราได้รักษาด้วยค่ะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยก็เป็น สัตว์ที่เราชื่นชอบแล้วก็อยากจะรักษาอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าเรารักมันมาก ถ้าเผื่อมันป่วยขึ้นมาเราก็อยากจะรักษา แต่ว่าสัตว์ที่เป็นด้านปศุสัตว์เนี่ยก็สำคัญเหมือนกัน เพราะว่าประเทศเราเนี่ยก็เลี้ยงสัตว์เพื่อการจำหน่ายด้วย แล้วก็เพื่อบริโภคเองด้วยค่ะ เราก็ต้องดูแลแล้วก็รักษาโรคที่เขาเป็นอยู่ทำให้สัตว์มีคุณภาพที่ดี แล้วก็มีผลผลิตที่ดี ซึ่งจะเป็นผลดีต่อเราที่เป็นมนุษย์ด้วยค่ะ ก็รู้สึกว่า เราเลือกถูกแล้ว คณะนี้เนี่ยจะสอนด้านชีววิทยาค่ะ ซึ่ง จะลงลึกในด้านสัตว์ ซึ่งเป็นอะไรที่หนูรู้สึกว่าเรียนแล้วสนุกมาก เพราะว่าสัตว์แต่ละตัวเนี่ย มันไม่เหมือนกัน ถ้าเราเรียนคนเราก็จะเรียนคนตลอด เราก็จะลงลึกของคนอย่างเดียว แต่อันนี้เราจะลงแบบลงลึกของแมว แมวของเขาอาจจะมีท่าทางไม่เหมือนกับสุนัขอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นอะไรที่สนุกมาก ทุนมทสเนี่ย คุณครูของหนูก็คือ ส่งรายชื่อหนูเข้าไปแล้วก็หนูก็ทำการเตรียมพอร์ตเป็นเล่มเล่มใหญ่มากเลยค่ะซึ่งตอนนั้นก็ไม่คิดว่าจะผ่านทุนแต่ในที่สุดก็ผ่านเข้าไปถึงรอบสัมภาษณ์รู้สึกกดดันมากเพราะว่าทุนนี้เป็นทุนที่ ยิ่งใหญ่มากจริงๆส่วนตัวแล้วเนี่ยคุณแม่จะพาหนูไปทำกิจกรรมตลอดค่ะไม่ว่าจะเป็นร้องเพลงเล่นดนตรีไวโอลินเปียโนทำกิจกรรมตลอดแล้วก็ทำกิจกรรมจิตอาสาค่ะคุณแม่เป็นพยาบาลก็จะพาหนูไปแสดงในวันเด็กให้ผู้ป่วยเด็กได้ดูค่ะก็ทำให้หนูชื่นชอบในดนตรีแล้วก็ร้องเพลงแล้วก็ได้แข่งขันมีผลงานด้านนี้เยอะมากอุปสรรคมันเกิดขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่ ขึ้นมัธยมมาค่ะก็คือคุณครูรู้ว่าหนูมีความถนัดในด้านการร้องเพลงการเล่นดนตรีก็จะมีการส่งแข่งขันเรื่อยๆแล้วหนูก็มีเข้าแข่งขันเองด้วยซึ่งจะทำให้เราเนี่ยมีเวลาในการเรียนน้อยมากๆค่ะช่วงนั้นก็คือรู้สึกเหนื่อยมากมีช่วงหนึ่งที่หนูหายไปประมาณเกือบอาทิตย์คนอื่นคิดว่าหนูลาออกไปแล้วแต่ว่าจริงๆคือหนูไปทำกิจกรรมไปแข่งมามีท้อบ้างค่ะแต่ว่า ก็นึกถึงอนาคตอยู่ตลอดค่ะพอรู้ว่าสิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยเป็นสิ่งที่ดี ค่ะหลังจากที่หนูได้รับทุนนะคะทำให้หนูรู้สึกซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ค่ะซึ่งหลังจากนี้นะคะหนูก็จะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนจนสำเร็จการศึกษาเป็นสัตวแพทย์ที่มีจริยธรรมค่ะ
นี่คือตัวอย่างของเยาวชนที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ จึงทำให้ได้รับโอกาสรับทุนพระราชทานมทส.ต่อยอดความฝันการเป็นสัตวแพทย์ค่ะ ซึ่งทุนการศึกษานี้นั้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 10 ทรงพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์และเงินบริจาคโดยเสด็จพระราชกุศลให้กับนักเรียน เพื่อช่วยสานฝันและเติมเต็มโอกาสทางการศึกษาให้กับนักเรียนที่เรียนดี มีความตั้งใจและเป้าหมายที่ชัดเจนค่ะ รายการ Will I Am ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับน้องๆที่มีความสามารถมีความประพฤติดี อย่าหยุดฝันนะคะ เพราะว่าโอกาสนั้นมีอยู่เสมอค่ะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้ว คงจะต้องขอตัวลากันไปก่อน พบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในตอนหน้า สวัสดีค่ะ